สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการใช้คำสั่ง trim กันนะครับ ซึ่งคำสั่ง trim ก็จะมีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับคำสั่ง split นะครับ ซึ่งตามที่ครูได้แนะนำไว้ในคำสั่ง split นะครับในวิดีโอคำสั่ง split ว่าคำสั่ง trim เนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าคือตัดตัดรูปทรงโดยใช้ surface นะครับแต่แต่ trim นี่ก็คือมันจะตัดรูปทรงโดยที่ตัดเฉพาะจุดที่มันเชื่อมกันนะครับมาดูวิธีการใช้งานคำสั่ง trim กันนะครับ ไปที่ insert ครับ ไปที่ operation ครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง trim ครับ คราวนี้ในการ trim เนี่ยเราจะ trim อะไรบ้างนะครับ สมมติว่าเราจะ trim cylinder นะครับ ตัว cylinder กับตัว surface ที่ไม่ใช่ cylinder นะครับ ตัวนี้นะสองอัน สังเกตว่าพอเราคลิกปุ๊บข้างล่างจะโดนตัดใช่ไหมครับ คราวนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะตัดเป็นแบบ outer side หรือ next element ตรงนี้เนี่ยอ่าตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เราเลือก cylinder ก่อนใช่ไหมครับ cylinder จะถูกตัดอ่าทีนี้เรามาลองดูว่าพอเราเลือกตรงนี้คือสลับใช่ไหมครับ แต่พอเราเลือก outer side previous element ก็จะเห็นว่าตัวที่เป็นเอ่อ surface เป็นแผ่นตรงนี้ก็จะโดนตัดเหมือนกันนะครับนะเราสังเกตดูนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับอพอเราต้องการแล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็โอเคนะครับ ทีนี้ส่วนที่เก็บไว้ก็คือส่วนส่วนนี้กับส่วนนี้เห็นไหมครับ ส่วนที่เกินมันก็จะตัดออกนะครับ มันก็จะตัดออกโอเคนะครับสำหรับคำสั่ง trim ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ